สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือว่าเรียกตรงข้ามกัน เรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีตุลท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูการชาวราศีตุลว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่เอาละกับคนคนนี้สร้างปัญหาให้คุณตลอดเวลา คุณรู้สึกพอแล้วดีกว่า ไม่อยากไปวิ่งตามไม่อยากทำอะไรให้คนคนนี้ละ พอฉันเองก็เลือกทางอื่นได้ บางท่านบางคนไปเลือกทางสนใจเรื่องการงานการเงิน บางท่านบางคนไปสนใจเรื่องคนใหม่ๆที่อายุมากกว่าที่เข้ามางั้นคุณรู้สึกว่ามันพอแล้วแหละแต่ด้วยเวรกรรมมันยังไม่หมดเนาะ มันให้ต้องมีการคาราคาซังกับคนคนนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับ ต่างฝ่ายต่างยังต้องผูกพันด้วยของแรงพลังงานอยู่นะครับ แล้วช่วงปัจจุบันเนาะ 15 พฤศจิกายนมันเป็นยังไงบ้างนะ ช่วงปัจจุบันเหมือนคุณเองก็ไม่ค่อยอยากไปสนใจ เพราะคุณเองก็มีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ เขาเองก็ได้แต่เฝ้ามองตามข่าวเขาอยู่บ้างดูว่าคุณเงียบเงียบไปในช่วงนี้เขาเองก็คิดว่าคุณคงจะไปมีคนใหม่แล้วสิคงจะ happy แล้วใช่ไหมนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น ส่วนจริงๆคุณเองมีเรื่องคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ซะมากกว่าเรื่องความรักคุณไม่ค่อยโฟกัสด้วยสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้เพราะคุณรู้สึกอยากมองเรื่องอนาคตนะครับ แต่ว่าด้วย ช่วงนี้เองเขาเองก็จะทำตัวร่าเริงจนทำให้มีข่าวคราวของเขาอะ ไปถึงหูคุณด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เหมือนคุณเองก็รู้สึกอยากตัดความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะแต่ว่าในบางครั้งบางคราคุณเองก็ยังตัดไม่ได้หรอกเพราะด้วย อะไรหลายอย่างเนาะแต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะอยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะฉะนั้นฉันเองก็ไม่สามารถไปสนใจอย่างอื่นได้สินะครับไปเลือกความสุขอย่างอื่นได้นี่สิฉันก็เลือกคนอื่นได้เหมือนกันแต่เพียงว่าด้วยอะไรหลายอย่างมันเหมือนยัง เกี่ยวรั้งยังดึงใจคุณไว้อยู่มันเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่เขาล่ะเขายิ่งใหญ่ต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ตามดูตามสืบตามส่องอยู่ว่าคุณเป็นยังไงคุณมีใครหรือเปล่าคุณเป็นยังไงบ้างนะตามดูข่าวคุณมากๆเลยแล้วเขาก็รู้สึกโกรธที่คุณนิ่งกับเขาไปและไม่สนใจคนอื่นมากกว่า นะครับเขาเองรู้สึกว่าอยากทำตัวให้ดีกว่าคนที่คุณไปสนใจอ่ะฉันจะพยายามทำตัวให้มีความสุขฉันจะพยายามทำตัว เหมือนให้รู้สึกมีความสุขมากกว่าคุณนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่16ถึง22พฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่23ถึง30พฤศจิกายนโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู16ถึง22พฤศจิกายนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย16ถึง22พฤศจิกายนชาวตุลเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องส่วนตัวเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขแต่สุดท้ายไม่ได้แก้ไขได้และผ่านไปได้อยู่ดีแต่ในเรื่องความรักเนี่ยคุณเลยรู้สึกไม่ค่อยอยากไปสนใจเพราะว่ามันมีเรื่องอื่นที่คุณต้องไปโฟกัสมากกว่านะครับแล้วก็ช่วงนี้เองอ่ะประมาณ ส่วนใหญ่เลยเนาะประมาณ 30% เนี่ยไอ้คนที่มีปัญหากับคุณเนี่ย ชาว 30% ของชาวราศีตุลไอ้คนที่กำลังมีปัญหาเนี่ยเขาจะพยายามติดต่อเข้ามาแต่ 70% อ่ะมันจะเป็นคนอื่นเข้ามาติดต่อแทนมันจะเป็นคนใหม่ๆที่เขาพยายามเข้ามาพูดคุยคุณแทนนะครับเป็นลักษณะนั้น2กรณีซึ่งไม่ว่ากรณีใดเกิดขึ้นน่ะคุณเองก็ไม่พร้อม enjoy กับ คนที่เขาพยายามมาติดต่อไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คนที่กำลังมีปัญหาอยู่หรือคนใหม่ๆที่เข้ามาเพราะคุณรู้สึกว่าฉันอยากไปสนใจเรื่องอื่นก่อน แล้วก็ระหว่างวันที่ 23-30 พฤศจิกายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 23-30 พฤศจิกายนช่วงนี้คุณก็มีความเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เยอะแยะไปหมดเลยเรื่องที่คุณต้องจัดการพอคุณเงียบๆนิ่งๆไปไอ้คนที่เคยมีปัญหา คนนั้นของคุณนะเนาะเขาเองก็รู้สึกว่าเหมือนคุณปิดใจเขาใช่ไหมพลานไปมองว่าคุณอะไม่สนใจปิดใจสิคงจะไปมีความสุขอยู่สิฉันก็เลยมองพลานโกรธคุณไปอย่างนั้นไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วคุณมีปัญหาเรื่องอื่นอยู่คุณกำลังเครียดเรื่องอื่นอยู่นะครับนะแล้วช่วงนี้เองเนี่ยเขาเองก็จะพยายาม เหมือน เอาคุณเขาเรียกอะไรฟาดหัวฟาดหางใส่คุณอาจจะมีการบ่นถึงคุณเอาคุณไปนินทาลับหลังบ้างในบางคนเนาะไม่ใช่ทุกคนเนาะว่าคุณน่ะไม่สนใจเขาคุณไปมีใหม่นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นทั้งที่จริงคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอยากอยู่กับเรื่องส่วนตัวซะมากกว่านะ ส่วนเขาเองก็ได้แต่ตามดูตามสืบตามส่องคุณเรื่องคุณมากๆเลยในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลไว้แค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า